รู้จักเดชพงศ์ กาญจนลักษณ์ ผู้กุมสูตรหัวเชื้อสุราไทย ค่าตัว 2,000 ล้าน เปิดตัวเดชพงศ์ กาญจนลักษณ์ ผู้กุมสูตรลับ หัวเชื้อสุรากลุ่มไทยเบฟที่ได้รับการส่งต่อจากจุล กาญจนลักษณ์ นักปรุงสุรามือหนึ่งในยุคบุกเบิก ต้นตำรับสูตรลับเฉพาะของแม่โขง แสงโสม โขงทอง ถือเป็นผู้กุมหัวใจธุรกิจน้ำเมาของกลุ่มไทยเบฟที่มีสัญญาผูกพันยาวนานกว่า 40 ปี ด้วยมูลค่า 2,000 ล้านบาท วันที่ 27 มิถุนายน 2516 ผู้สื่อข่าวประชาชาติธุรกิจรายงานว่า บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน หรือไทยเบฟ ยักษ์ธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเจ้าสัว เจริญ สิริวัฒนภักดี ที่เข้าสู่วงการน้ำเมาตั้งแต่ปี 2518 จากที่ได้เข้าซื้อโรงงานสุราของบริษัทธารน้ำทิพย์จำกัด หลังจากนั้นในปี 2526 ก็ได้ชนะการประมูลสัมปทานโรงงานสุราทั้งหมด 12 แห่ง และมีแบรนด์สุราที่แพร่หลาย และเป็นผู้นำตลาดก็คือ แม่โขง แสงโสม หงส์ทอง ทั้งนี้สูตรปรุงสุราของกลุ่มไทยเบฟถือเป็นสูตรลับเฉพาะของจุล กาญจนลักษณ์ ซึ่งเป็นนักปรุงสุรามือหนึ่งในยุคบุกเบิก และยังคงเป็นต้นตำรับสำหรับสูตรลับเฉพาะที่มีการส่งทอดถ่ายทอดสูตรลับให้กับเดชพงศ์ กาญจนลักษณ์ ทายาทเพียงคนเดียวเพื่อรักษามาตรฐานด้านรสชาติของเครื่องดื่มให้คงมาอยู่ถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าขณะนี้เดชพงศ์ กาญจนลักษณ์เป็นการกุมหัวใจธุรกิจน้ำเมาของไทยเบฟจึงได้มีสัญญาว่าจ้างผู้ชำนาญการในการควบคุมดูแลผลิตและปรุงสุรา หัวเชื้อสุราในมูลค่าสูงถึง 2,000 ล้านบาท เดชพงษ์เคยสัมภาษณ์ว่าคุณพ่อเคยพูดไว้ว่าสุรานั้นทำให้ดีนั้นขึ้นกันง่ายแต่จะทำให้คงที่เหมือนเดิมไปตลอดนั้นยาก ทางนี้เดชพงษ์ได้เข้ามารับช่วงทำงานต่อจากบิดา จุล กาญจนลักษณ์เสียชีวิตเมื่อ 16 มิถุนายน 2530 ในตั้งแต่ปี 2530 หลังจากจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมการบิน และปริญญาโทด้านวิศวกรรมเครื่องกล และวิศวกรรมอุตสาหการที่โอคลาโฮมาสเตท ยูนิเวอร์ซิตี้ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเข้ามาดูแลกลุ่มงานด้านวิศวกรรม และเทคนิคการผลิตสุราให้กับกลุ่มบริษัทสุราทิพย์จำกัด และกลุ่มบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัด ก่อนจะมาเป็นหนึ่งในเครือบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน จนกระทั่งปี 2547 เดชพงษ์ได้วางมืองานบริหารและมาดูแลเฉพาะงานหัวเชื้อสุราเพียงอย่างเดียวจนถึงปัจจุบัน บทสัมภาษณ์เดชพงศ์ กาญจนลักษณ์จากนิตยสาร Exception ปี 2557 ของธนาคารทหารไทย สอดคล้องกับข้อมูลของงบการเงินของบริษัทไทยเบฟที่ระบุได้ว่ามีการทำสัญญาว่าจ้างผู้ชำนาญการในการควบคุมดูแลผลิตและปรุงสุราหัวเชื้อสุราตั้งแต่ปี 2547 โดยมีระยะเวลาว่าจ้าง 40 ปี คือตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2547 ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2587 โดยภายใต้เงื่อนไขสัญญาบริษัทไทยเบฟและบริษัทย่อยทั้ง 4 มีภาระผูกพันต้องจ่ายค่าจ้างแก่ผู้ชำนาญการเป็นรายเดือน รวมเดือนละ 4.3 ล้านบาท และเพิ่มค่าจ้างในอัตราร้อยละ 5 ทุกๆ รอบ 12 เดือนในช่วง 20 ปีแรก วันที่ 1 สิงหาคม 2547 ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2567 และหลังจากนั้นจะจ่ายค่าจ้างเป็นรายเดือน เดือนละ 2.5 แสนบาทจนครบกำหนดสัญญา ซึ่งค่าจ้างภายใต้สัญญาเป็นจำนวนเงินรวมถึง 1,766 ล้าน.2 ล้านบาท อย่างไรก็ดีต่อมามีการทำการบันทึกข้อตกลงแนบท้ายเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2549 ให้บริษัทและบริษัทย่อยจ่ายเงินล่วงหน้าจำนวนรวม 2,000 ล้านบาท ให้แก่ผู้ชำนาญการท่านนี้เพิ่มเติม โดยณวันที่ 31 มีนาคม 2516 มีค่าจ้างที่ต้องจ่ายตลอดอายุสัญญาคงเหลือจำนวนเงิน 231.8 ล้านบาท นี่คือค่าตัวของผู้กุมหัวใจธุรกิจสูตรลับน้ำเมาของเจ้าสัวเจริญ ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ ประชาชาติ .net